มีแรงกระเพื่อมแน่นอนนะครับเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเรียกว่าที่ค่อนข้างอาจจะดูรวดเร็วเราแทบจะไม่มีตัวเลือกในการลงทุนสักเท่าไหร่นัก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่ผมชัยรัตน์ พุ่มมาลาเช่นเคยนะครับกับรายการของ WealthMePlease นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนำเสนอเรื่องของความรู้การเงินการลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับและสัปดาห์ส่งท้ายปีในเช่นนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาคุยเกี่ยวกับภาพใหญ่กันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนนะครับในปี 2022 นะครับว่าภาพนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยเราเริ่มที่จะเห็นตัวแปรหลายๆตัวแปรนะครับที่เป็นตัวชี้วัดส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในปี 2022 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือทางเฟดเองเนี่ยที่เตรียมชะลอการใช้มาตรการ QE ลดสภาพคล่องออกจากระบบนะครับการเร่งตัวขึ้นนะครับของอัตราเงินเฟ้อโดยเฉพาะในฝากฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยที่เร่งตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบ 39 ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวชี้วัดให้ทางเฟดเองเนี่ยตัดสินใจเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดได้คาดการไว้หรือไม่นะครับผสมผสานกับการระบาดของโอไมครอนนะครับที่หวนกลับมาสร้างความกังวลอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้นะครับและความเสี่ยงนี้จะกลายเป็นปัจจัยที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสินทรัพย์การลงทุนในปี 2022 เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราต้องวางกลยุทธ์เพื่อรับมือกับความเสี่ยงและเอาตัวรอด รับผลตอบแทนนะครับภายใต้ปัจจัยแวดล้อมที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ได้อย่างไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ไปพร้อมๆกันครับเรียกได้ว่าเป็นสายตรงที่ดูแลด้านเวลเลยทีเดียวนะครับมาพูดคุยและไขคำตอบประเด็นเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับขอต้อนรับคุณณัฐกฤติ เหล่าทวีทรัพย์ผู้อำนวยการอาวุโสที่ปรึกษาการลงทุนทิสโก้เวลจากธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณณัฐกฤติครับ
สวัสดีครับคุณโซ่ครับ
ครับเมื่อกี้เกริ่นกับคุณผู้ชมแล้วครับช่วงปลายปีนี้โอ้โหเรียกว่าสร้างความ
ผม นะครับ
หวาดผวาให้กับนักลงทุนอยู่ไม่น้อยครับหลากหลายตัวแปรเรื่องของความเสี่ยงครับคุณณัฐกฤติอย่างนี้ในเบื้องต้นเองครับขออนุญาตมาแตะเรื่องของปัจจัยแรกที่คนกังวลกันมากก็นั่นก็คือตัวเงินเฟ้อสักนิดหนึ่งดีไหมครับคุณณัฐกฤติว่า
ครับ ได้เลยครับ
เห็นบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการเร่งตัวมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันเร่งตัวจริงไหมฮะดูจากไส้ในแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนไหมครับ
จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับจากที่มีการเปิดเมืองนะครับคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยประกอบกับมีทางด้านfiscal policy เข้ามาช่วยนะ
ครับ
ให้เงินสนับสนุนต่างๆนะครับก็ทำให้คน มีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ออกมาจับจ่ายซื้อของหลังจากเปิดเมืองเพราะว่าตอนช่วงที่
อืม
ล็อกดาวน์กันเนี่ยก็อัดอั้นกันใช่ไหมครับพอเปิดออกมาทุกคนก็อยากออกมาใช้เงินกัน
อืม
ก็ทำให้สินค้าเนี่ยมันเกิดการขาดตลาดนะครับแล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพวกสินค้าพวกอย่างเช่น
ครับ
chipset เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆพวกอุปกรณ์ทางด้าน IT ที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพอมีการล็อกดาวน์เนี่ยทุกคนต้องทำงานอยู่ที่บ้านอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายยกตัวอย่างนะครับก็คือคนก็แบบไปออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้อง
อืม ครับ อืม ครับ
มาซื้อเครื่องวิ่งอยู่ที่บ้านหรือว่า เราทำงานอยู่ที่บ้านมากขึ้นก็อาจจะซื้อทีวีใหม่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เกิดการ
อืม
supply shortage นั่นเองนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ตอนนี้ประเด็นคือ
ครับ
supply shortage เนี่ยผมว่ามันอาจจะเริ่มยังมีอยู่บ้างแต่ว่ามันอาจจะเห็นภาพในอนาคตว่ามันอาจจะเริ่มทุเลาลงบ้างนะครับจากการที่
อืม
เงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันเริ่มหมดไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนเนี่ยเริ่มกลับออกไปทำงานนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดกลับมาล็อกดาวน์อีกรอบเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีใครกลับมาซื้อทีวีเครื่องใหม่ไม่มีใครคิดว่าจะไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของสินค้าขาดตลาดเนี่ยมันอาจจะเริ่มค่อย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
soft ลงนะครับ
อืม
แต่ว่าตรงในส่วนของภาคบริการนะครับผมก็พูดเป็น2อย่างนะครับอันนี้เราซื้อพูดถึงการซื้อสินค้าส่วนของภาคบริการเนี่ยผมว่าก็จะยังมีแนวโน้มนะครับที่
ครับ ครับ
ร้านอาหารเนี่ยอาจจะมีราคาสินค้าที่ยังปรับเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเรื่องของต้นทุนการผลิตเรื่องของกำลังคนแรงงานต่างๆที่อาจจะยังขาดแคลนนะครับ
อืม อืม ครับ
มีการเพิ่มค่าจ้างอะไรเงี้ยก็ซึ่งทำให้ราคาสินค้าตรงนี้มันยังปรับตัวขึ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าเรามองเป็นภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับคือตรงนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณแล้วนะครับในช่วงประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
เรื่องของตัวการบริโภคสินค้าต่างๆเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับประกอบกับ fiscal policy เงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเริ่มจะหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นราวๆช่วงสักประมาณครึ่งปีหลัง นะครับที่เป็นรูปภาพในบูมเบิร์กที่ผมดึงมาเนี่ยเขามีการ survey ออกมานะครับว่า
อาครับ ครับ
เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะเริ่ม peak ในช่วงประมาณอาจจะถึงแบบ ต้นไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงได้นะครับเพียงแต่ว่าการชะลอตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ระดับค่อนข้างสูงอยู่
อืม อืม
นะครับแต่ว่ามันจะกลับเข้าที่เข้าทางเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณช่วงครึ่งปีหลัง นะครับ
อืมครับครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่เฟดเนี่ยมีการ action policy ออกมาเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับนะฮะซึ่งมีการออก
อืม
policy มาแบบค่อนข้าง hawkish มากขึ้นนะครับแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าเขาต้องการที่จะควบคุมเงินเฟ้อ นะครับควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่หมัดนั่นเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นลากระยะยาวไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อืม อืม
ไม่ได้เป็นผลดีกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมสักเท่าไหร่นะครับเพราะตามหน้าที่ของเฟดแล้วคือก็ต้องดูแลเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินนั่นเองนะครับนะฮะ
ครับผม
ครับผม
อย่างนี้การเข้ามาของโอมิครอนที่ดูเหมือนว่าความกังวลจะเพิ่มขึ้นนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สร้างความไม่แน่นอนเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออาจจะสร้างข้อจำกัดเรื่องของเงินเฟ้อได้เหมือนกันไหมครับคุณณัฐกิจ
จริงๆก็เป็นได้ทั้งสองแง่แล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับคือแง่ในที่หนึ่งเนี่ยคือโอเคสมมุติว่าโอไมครอนมาและต้องเกิดการล็อกดาวน์นะครับซึ่งตอนนี้เราอาจจะเห็นบางประเทศในยุโรปนะครับมีการกลับมาล็อกดาวน์กันมากขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่อาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยกลับมาสะดุดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือคนอาจจะชะลอการบริโภคคือเกิดความไม่แน่นอนต่างๆมันก็จะทำให้เรื่องของปัญหาเงินเฟ้อมันทุเลาลงไปได้
อืม ครับ อืม อืมอืม ล็อกดาวน์อีกแล้ว ครับ อืม ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งคือสินค้าที่สั่งจองไปล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยนะครับคือ
อืม
มีแบบบางคนสั่งซื้อสินค้าไปแล้วแล้วต้องการรับสินค้าใช่ไหมครับปรากฏว่าเกิดการล็อกดาวน์หรืออะไรเนี่ยก็ทำให้การผลิตมันเดินหน้าต่อไม่ได้ อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ราคาสินค้ามันก็ยังมีแนวโน้มที่ยังอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้เหมือนกัน นะครับคือมันเป็นได้ทั้งสองมุม
อย่างนี้มาอ่านเกมของนโยบายของเฟดให้สักนิดหนึ่งฮะอย่างตัว indicator อย่างตัวอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยฮะดูเหมือนว่านักลงทุนเองก็จะเริ่มแบบเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือการลดวงเงิน
ครับ ใช่ใช่เลยครับ
QE ในรูปแบบต่างๆครับ
ครับ
อย่างนี้ให้คุณณัฐกิจช่วยวิเคราะห์ให้สักนิดหนึ่งฮะอ่านเกมของนโยบายของเฟดในรอบนี้หน่อยฮะว่า
ได้ได้ครับ
indicator ของเงินเฟ้อในรอบนี้เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อนโยบายของเฟดในปี 2565 ครับ
จริงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยที่สิ่งที่เฟดทำนะครับก็คือเราก็รู้กันมาแล้วว่าเขาจะลดการลด
อืม
QE เพิ่มนะครับเป็นจากเดือนละ15,000ล้านไปเป็นเดือนละ30,000ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็เริ่มเห็นสัญญาณมาแล้วเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกาที่เขาเริ่มลดไปแล้ว15,000นะครับเดี๋ยวเดือนนี้เขาผมก็คิดว่าเขาคงจะลดเพิ่มไปเป็น30,000ใช่ไหมครับแล้วก็จะหมดเนี่ยหมดการลด QE เนี่ยก็คือช่วงประมาณมีนาคมปีหน้า นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันครับว่าสิ่งที่เฟดเขาพูดไว้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ3ครั้งในปีหน้านี้เนี่ย
อืม
จะขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเขาถ้าเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รวดเร็วเกินเนี่ยมันก็จะส่งผลลบกับภาวะเศรษฐกิจนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็ต้องบอกว่าในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานะครับปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจก็เรียกว่าจะมีแนวโน้มที่ชะลอตัวอยู่แล้วนะครับจากฐานปีนี้ที่เติบโตมาค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับ
นะครับปีหน้าก็จะโตอยู่ระดับประมาณสัก 4% กว่าๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วคืออันนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันครับว่าถ้า การขึ้นดอกเบี้ย มีแนวโน้มจำเป็นต้องขึ้นจริงๆสมมติเงินเฟ้อลากต่อไปเกิดการล็อกดาวน์สินค้ายังขาดตลาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้ายังลากต่อไปเนี่ยโอเคเฟดบอกว่าโอเคฉันอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแบบตั้งแต่ช่วงหลังจบลด QE หมดเลย ก็จะทำให้ต้องกลับมาดูกันนะฮะว่าพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนการลงทุนต่างๆเนี่ย
ครับ
ยังพอจะรับไหวอยู่หรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับประเด็นนี้มันก็ทำให้ตลาดมันยังคงมีความผันผวนอยู่พอสมควร นะครับในเรื่องของ จังหวะที่ยังไม่แน่ไม่นอนแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
เร็วเร็วกว่าที่คาดนี่คุณณัฐกิจคิดว่า timing มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
คือ โอเคคือสำหรับตรงจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนี้ในตลาดเขาก็มองกันว่ามันจะขึ้นประมาณ3ครั้งนั่นแหละแต่ว่าโอเคตอนนี้เราคิดว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นอาจจะช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
อืม
ขอดูก่อนว่าพอลด
อืม
QE ไปแล้วเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุย
ครับ อ่า
ว่าเฮ้ยดอกเบี้ยทันทีเลยไหมอะไรนะครับแต่ระหว่างทางตรงนี้ช่วงไตรมาสแรกก็เป็นช่วงที่สำคัญ
ครับ อย่างนี้เองตัวนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะสร้างแรงกระเพื่อมแรงสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตัวบรรยากาศการลงทุนในตลาดโลกในสินทรัพย์ตลาดโลกเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะฮะคุณณัฐกิจ
จริงๆจริงจริงๆก็ต้องบอกว่ามีแรงกระเพื่อมแน่นอนนะครับเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเรียกว่าที่ค่อนข้างอาจจะดูรวดเร็ว
ประเมินในรอบนี้สักนิดนึงฮะ อ่าครับ
นิดนึงนะครับจากที่ตลาดประเมินไว้ในช่วงประมาณกลางๆปีเฟดเองเนี่ยก็มีบทเรียนมารอบก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็เรียกว่าทำให้ตลาดอาจจะตกใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตลาดก็คาดว่าการขึ้นดอกเบี้ยมันคงจะเร็วกว่าที่เขาคิดไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนใช่ไหมครับที่ผมบอก นะครับทีนี้โปเวลก็คงไม่อยากให้เสียโอกาสนะครับคือตลาดคิดไปแล้วก็เอาฉันก็ลุยเลยแล้วกันฉันก็บอกไปเลยแล้วกันว่าโอเคอ่ะงั้นฉันจะขึ้นดอกเบี้ยนะปีหน้าสัก3รอบนะครับแล้วก็ฉันจะลด QE เพิ่มนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าตลาดก็ดูแล้วไม่ได้ถึงกับตกใจอะไรมากนะครับตอนนี้นะครับคือเรื่องของ
ครับ
สิ่งที่ทางธนาคารกลางสหรัฐพูดออกมาเนี่ยผมว่าก็ยังค่อนข้างเป็นไปตามคาดอยู่นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนฮะ ประเด็นเรื่องที่เขายังจับตาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของภาวะโอไมครอนเนี่ยมันยังเป็นปัจจัยที่ยังไม่มีใครสามารถประเมินได้
อืม
100% เป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คงยังมีความผันผวนไปไปมาๆในตลาดอยู่แบบนี้นะครับอย่างเช่น สมมติมีข่าวเรื่องโอไมครอนมียารักษาอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ตลาดดูดีมากขึ้นกับการแพร่ระบาดมันเริ่มลดลงอย่างเงี้ยนะครับตลาดก็จะใจชื้นมากขึ้นแต่พอมีการแพร่ระบาดที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยโรงพยาบาลเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เริ่มทำให้มันมีความเสี่ยงเข้ามาในตลาดที่อาจจะมาเป็นแรงกดดันทำให้ตลาดหุ้นมันปรับตัวลดลงได้เหมือนกันในช่วงแต่ละช่วงที่ผ่านมาครับ
อืมครับผมโอเคอย่างนี้มาชี้เป้าตัวสินทรัพย์สักนิดหนึ่งฮะว่าตัวสินทรัพย์ไหนที่ควรเพิ่มน้ำหนักสินทรัพย์ไหนควรลดน้ำหนักในปีหน้าดีครับคุณณัฐกิจ
ครับผม <laughs> ได้ครับก็จริงๆแล้วผมมีรูปให้ดูนิดหนึ่งนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในการลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าคือ
ได้ครับ
ตอนนี้เราเป็นสภาวะแบบ there is alternative นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเราแทบจะไม่มีตัวเลือกในการลงทุนสักเท่าไหร่นักนะครับคือถ้าเราดูอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คือต่อให้เรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ย ขึ้นมาก็ยังอยู่ระดับค่อนข้างต่ำนะครับประมาณ 1% เท่านั้นเอง
ต่ำอืม อืม
ซึ่งถ้าถามว่าดูภาวะเงินเฟ้ออย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหเงินเฟ้อ 5-6% ใช่ไหมฮะ มันก็ยังดูแล้วไม่ค่อยจูงใจเท่าไหร่ในการที่จะไปลงทุนพวกฝั่งตราสารหนี้หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะเราก็เห็นเทรนด์แล้วด้วยว่าดอกเบี้ยจะขึ้นแน่ๆ
ครับ
นะครับต่อให้เราลงทุนเนี่ยเราก็คงคิดว่าลงทุนเป็นระยะสั้นนะครับเป็นพวกกลุ่มตราสารหนี้ระยะสั้นที่อาจจะพร้อมที่จะรับดอกเบี้ยขาขึ้นรอบใหม่ได้มากขึ้นนะครับซึ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็คือดอกเบี้ยที่เป็นตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาดอกเบี้ยระยะยาวปรับขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าเราก็อาจจะเสียโอกาสใช่ไหมครับถ้าเราไปล็อกดอกเบี้ยในตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนสิ่งที่เราคิดว่ายังลงทุนน่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นตลาดหุ้น
อืม อืม
นะครับตลาดหุ้นเนี่ยเราก็ดูแล้วคือต่อให้
อืม
valuation ณวันนี้มันอาจจะดูตึงตัวนิดนึงแต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าในจังหวะที่ตลาดมีความผันผวนนะครับมีการปรับตัวลดลงนะครับก็มีโอกาสที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นในบางกลุ่มที่ยังมี potential ที่ยังเติบโตต่อไปได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราไปดูอย่างเช่น
อืม
earning yield gap ของหุ้นเทียบกับพันธบัตร10 ปีนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าก็ยังอยู่ระดับที่ยังน่าสนใจในการเข้าลงทุนอยู่ประมาณสัก 3.25% อย่างเงี้ยผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับการลงทุนได้อยู่ ส่วนตัวที่เป็นแบบพวกกลุ่ม commodity นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทองคำหรือน้ำมันอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจเหมือนในช่วงที่เราเปิดเมืองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งทองคำเองก็ดูแล้วก็อาจจะมีประเด็นแบบเฟดเริ่มลดสภาพคล่องใช่ไหมครับหรือว่าถ้าสมมติเงินเฟ้อมันเริ่มลดลงเนี่ยก็คิดว่า
อืม อ่า
มันก็อาจจะทำให้ความน่าสนใจในการเข้าลงทุนทองคำมันก็จะเริ่มชะลอตัวลงนะครับ
อืมครับครับ
นะฮะ ส่วนพวกราคาน้ำมันเนี่ยเราก็คิดว่าตอนนี้เนี่ย OPEC อาจจะยังคงกำลังการผลิตเล่นเกมกดดันเพื่อให้ดึงราคาสูงๆไว้ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอราคาน้ำมันมันสูงๆนานๆเนี่ยสิ่งที่เขาคิดต่อไปนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวพวกกลุ่ม shale oil shale gas นะครับที่ เริ่มเห็นแล้วว่าถ้าฉันผลิตตอนนี้ฉันได้กำไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มจะกลับเข้ามาเปิดแท่นขุดเจาะมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าตัวกลุ่มพวกพลังงานเนี่ยก็อาจจะเริ่มราคาน้ำมันที่เราเห็นสูงๆนะครับ 70-80 เหรียญเนี่ยอาจจะเริ่มปรับตัวลดลงมาในช่วงปีหน้า
อ๋อ
นะครับแล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องการลงทุนกลุ่มพลังงานก็จะเริ่มลดลงบ้างถ้าเกิดมีโอไมครอนบาทการใช้น้ำมันอะไรเงี้ยนะครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงการเปิดเมืองคนออกไปเดินทางอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติอย่างโลกข้าวอะไรเงี้ยการใช้น้ำมันก็จะเริ่มลดลง
ครับ อืม อืม
นะครับครับผม
ครับ ดูเหมือนปีหน้านี่ไม่ใช่ปีของทองแล้วก็น้ำมันเหมือนกันนะ
นะฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ครับอย่างนี้ตลาดหุ้นที่คุณณัฐกิจชอบนี่ชอบประเทศไหนโซนไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
จริงๆแล้วตลาดหุ้นนะครับก็ต้องบอกครับว่าจริงๆในกลุ่ม Develop Market นะครับยังค่อนข้างได้เปรียบในการลงทุนอยู่ครับเนื่องจากว่าตัวเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างรวดเร็วนะก็จะมีอย่างเช่นญี่ปุ่นยุโรปเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
valuation ยังไม่ได้แพงมากเมื่อเทียบกับอย่างฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับแต่ทีนี้ถ้าถามว่าตลาดที่ลงทุนที่ใหญ่ๆในโลกคงยังหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาอยู่ดีใช่ไหมครับแต่เราคิดว่าเราคงต้องเข้าไปเลือกนะครับไปเลือกนี้ถึงว่า sector ไหนในกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาที่ ยัง potential ที่ยังสามารถเติบโตในภาพเป็นระยะยาวได้โดยเฉพาะอย่างกลุ่มพวกเทคโนโลยี ทางด้านดิจิทัลต่างๆนะครับนะฮะซึ่งจริงแล้วถามว่าณวันนี้โลกเราเขาก็เริ่มเป็นผู้นำมาก่อนแล้วอย่างเช่นธีม Metaverse อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆธีมเทคโนโลยีเนี่ยผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคือเรายังคงใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเรา ยังสามารถนำเทคโนโลยีไปต่อยอดสร้าง business อะไรต่างๆออกมาได้เพิ่มมากขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเห็นก็คือกลุ่มพวกการแพทย์นะครับกลุ่มพวกการแพทย์เนี่ยก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะวันนี้เนี่ยสังคมในโลกเราก็คือเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสูงอายุเราก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆครับก็เรียกว่าสามารถ
อืม ครับ
มีแนวโน้มที่ยังขยายต่อไปได้นะครับถ้าเราไปดูเปอร์เซ็นต์ทางด้านการเติบโต ทางด้านค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อเนื่องถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ของ
อืม ครับ
GDP เลยเนี่ยก็คือสูงถึงประมาณสัก 18 ของ GDP นะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นธีมพวกเกี่ยวกับ Innovation Health ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Biotechnology เนี่ยที่แล้ววันนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นส่วนที่สำคัญมากอยากจะให้โฟกัสมองข้ามช็อตไปนะครับคือขอให้แบบมองเป็นธีมภาพระยะยาวมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าคือภาพเรื่องของธีม
ครับ
megatrend เนี่ยที่เรามั่นใจนะครับเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนเนี่ย
อืม
ก็น่าจะช่วยสร้างเรื่องของผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Health หรือกลุ่มเทคโนโลยี
อืม
นะครับ กลุ่มประเทศที่คิดว่ามีโน้มเติบโตที่ดีในอนาคตนะครับก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า มีจังหวะนะครับในช่วงปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะอาจจะให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้ามาลงทุนเป็นระยะระยะเลยนะครับเวลาจังหวะที่ตลาดมีความผันผวนเพิ่มเข้ามาเวลาลงมาอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเราเห็นและช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันสามารถกำไรได้ดีได้ในระยะยาวเนี่ยเราก็อาจจะใช้จังหวะนั้นเนี่ยเข้าลงทุนได้เลยนะครับ
ครับผมและนี่ก็เป็นการสรุปภาพใหญ่นะครับเกี่ยวกับตัวแปรต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2565 นะครับหรือปี 2022 นะครับผ่านมุมมองของคุณณัฐกฤติ เหล่าทวีทรัพย์นะครับที่ปรึกษาด้านการลงทุนมืออาชีพจากค่ายของธนาคารทิสโก้นะครับส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยนะครับและต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการลงทุนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากที่จะพูดคุยและต้องการปรึกษากับทีมงานที่มีประสบการณ์การลงทุนแบบมืออาชีพโดยตรงนะครับก็สามารถติดต่อนะครับผ่านช่องทางของธนาคารทิสโก้ได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางให้ติดต่อนะครับเพื่อให้พอร์ตการลงทุนของทางคุณผู้ชมเองเนี่ยประสบความสำเร็จบรรลุสู่เป้าหมายสร้างผลกำไรอย่างที่ตั้งใจกันเอาไว้ในปี 2565 นี้นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐกฤติเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลกับแฟนๆของ InfoQuest นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเปิดมุมมองการลงทุนในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนนะครับผมชาวรัตน์พุ่มมาลากับคุณณัฐกิจขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ